เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าวไทย อสมท ขอเสนอรายงานพิเศษ สิบ สุขในใจราษฎร์ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ วันนี้เสนอตอน รวมน้ำใจบริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซีต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์
เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป
การบริจาคโลหิตมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการช่วยเหลือชีวิตและรักษาสุขภาพของประชาชน การบริจาคโลหิตไม่ใช่แค่การให้เลือดเท่านั้น แต่เป็นการสร้างจิตสาธารณะในการช่วยเหลือสังคม เพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ ให้ความหวังและชีวิต ตามมาตรฐานของงานบริการโลหิตนั้น ต้องมีโลหิตสำรองคงคลังอย่างน้อย สามพัน ยูนิตต่อวัน
สำหรับการบริจาคโลหิตนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เนื่องจากว่าโลหิตถือได้ว่าเป็นยารักษาโรคอย่างหนึ่งนะคะ และยังไม่มีสารอื่นใดนะคะ มาทดแทนนะคะ ต้องได้จากการบริจาคโลหิตจากมนุษย์เท่านั้นค่ะสำหรับโลหิตที่ได้รับจากการบริจาคนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นร้อยละยี่สิบสามนะคะ เราจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคเลือด อย่างเช่นโรคทาลัสซีเมียนะคะโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะ ส่วนอีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจะนำไปให้กับผู้ป่วยนะคะ ที่สูญเสียเลือดเฉียบพลันในภาวะอุบัติเหตุต่างๆค่ะ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นโอกาสสำคัญที่ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวไทย ได้รวมพลัง ร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ตามโครงการรวมน้ำใจบริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซี ต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ ตลอดทั้งปีนี้เพื่อส่งมอบให้สภากาชาดไทย ใช้เป็นโลหิตสำรองสำหรับผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ โครงการนี้นอกจากจะสร้างจิตสำนึกการเป็นผู้ให้ และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทำความดีด้วยหัวใจ รู้จักเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนแล้ว ยังแสดงถึงการร่วมมือช่วยกันแก้ปัญหาขาดแคลนโลหิตในระบบสาธารณสุขของทุกหน่วยงานภาคส่วน รวมทั้งข้าราชบริพาร หน่วยราชการในพระองค์ เพื่อเป็นแบบอย่างของข้าราชการที่ดี และของประชาชนทั่วไปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เป็นการตอบแทนคุณของแผ่นดิน
รู้สึกดีใจนะครับ รู้สึกว่ามันมันเป็นการ ทำบุญที่ที่ง่ายที่สุด โดยที่เราไม่ต้องเราแค่แค่เลือดเราถึงแม้เราไม่บริจาคเลือดมันก็มีการเปลี่ยนอยู่แล้วพอเราบริจาคเราก็สามารถที่จะทำให้มีการสร้างเม็ดเลือดขึ้นมาใหม่มันก็ ทั้งในส่วนตัวเราเองเรามันก็ดีกับเราแล้วก็ในส่วนของผู้ที่ได้รับเขาก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้
มันเป็นบุญกุศลมากๆค่ะ จึงเชิญชวนให้ ทุกคนประชาชนทุกคนที่มีสุขภาพแข็งแรง หรือเราเชิญมาบริจาคแล้วเราก็อยากเหมือนดิฉันนะคะ ก็อยากที่จะทำตัวให้แข็งแรง เพราะว่าบริจาคทุกสามเดือน มันเป็นการให้ยิ่งให้ยิ่งได้ก็คือเราก็จะกลับไป ทำร่างกายเราให้แข็งแรงพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์ เห็นได้จากเมื่อบริจาคเลือดแล้วรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น
ความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจของชาวไทยในโครงการรวมน้ำใจบริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซีต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความจงรักภักดีและความเสียสละ จึงเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ช่วยต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ สร้างสังคมแห่งความสุขบนพื้นฐานของการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน